วัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูดอกไม้อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ เนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ พอดีวันนี้มาเยี่ยมบ้านพี่ชายที่มอนทานานะคะ แล้วก็พี่สะใภ้ก็บอกว่า เอ่อ เขาย้ายดอกไม้ออกมาจากในบ้าน เพราะว่าที่นี่เวลาหน้าหนาวใช่ไหมคะ เขาก็จะ เอ่อ เอาดอกไม้เข้าไปในบ้านนะคะ เพื่อจะได้มันจะได้ไม่ตายเนาะ ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้นเขาก็ออกมาข้างนอก เขาย้ายออกมาตั้งไว้ข้างนอกตรงนี้ค่ะ ฉันก็เลยถามเขาว่า โอ้ มีต้นไม้นี้มานานขนาดไหนแล้ว ก็บอกได้มาตั้งแต่ก็ซื้อบ้าน อ่า ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะคะ นับมาตอนนี้ก็ สามสิบเก้า ปีนะคะ ต้นไม้อะไรเนี่ย <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเขาทำอย่างเงี้ยค่ะ ย้ายเข้าย้ายออกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ กระถางเล็กๆเองค่ะ เนี่ย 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 กระถางของมันเองเล็กๆนะคะ เนี่ยก็เอามาตั้งไว้กระถางใหญ่นะคะ แล้วก็เนี่ย ทำไมมันดีอย่างนี้ ดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ดอกไม้อายุ สามสิบเก้า ปี อ่ะ ไม่เคยเห็นก็ ก็ดูนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปหาดูมันชื่อดอกอะไรเนี่ย เนาะ